สนับสนุนโดย
บริษัทสหพัฒน์พิบูลจำกัดมหาชน ICC International
ธนาคารออมสิน
คุณผู้ชมครับยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปนะครับวันนี้จะมาชวนผู้ประกอบการคิดดีทำใหม่นะครับกับการเป็นนะฮะผู้ขายสินค้าออนไลน์นะต้อง 4.0 แล้วนะครับผมดียังไงไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องลงทุนเลยก็ว่าได้แต่ว่าเพียงแค่รับออเดอร์มานะครับแล้วเราก็มีรายได้เกิดขึ้นแล้วครับจะทำที่ไหนครับก็ทำกับเขานี่ไงครับทำกับนะฮะพี่เอกหรือว่าคุณชวะขอไปครับคุณนวัชนินทองขาวนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัท Network Asia ออนไลน์จำกัดนะครับผู้ก่อตั้งร้านค้าออนไลน์แนวคิดใหม่นะครับใจดีช็อป .com นั่นเองอยู่กับเราแล้วนะครับหาโอกาสรวยกับพี่เอกด้วยกันนะครับผมพี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่เอกค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับท่านผู้
ค่ะนะ
ครับ
ชมครับ
คะค่ะ
มาเจอกันอีกแล้ว
วันนี้นะพี่เอกนะคะนำสินค้านำผลิตภัณฑ์นะคะอยากจะบอกเลยที่วางอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมทางบ้านเป็นเพียงแค่บางส่วน
ครับ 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 ครับ
อือฮึ
ส่วนแบบเล็กมากเพราะว่าเรายังมีสินค้าแบบเยอะแยะมากมายที่เลือกกันแบบหลากหลายอีกเยอะเลยใช่ไหมคะพี่เอก
ใช่ครับ เรายังมีอีกเป็นร้อยรายการเลยครับในอนาคต
ร้อยรายการเลย
โอ
ครับผม
นี่เป็นเพียง้แค่บางส่วนเท่านั้นเดี๋ยว
ใช่ครับ
ค่ะ
คอยดูนะครับว่าในส่วนต่างเหล่านี้จะมีส่วนไหนที่จะโดนใจนะฮะคุณผู้ชมหรือไม่นั่นหมายถึงว่าลูกค้ารออยู่ใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมฮะพี่เอกเป็นไงบ้างสบายดี
สวัสดีครับ สวัสดีสบายมาก
นะครับจำได้ว่าคราวก่อนนี้มาออกรายการกับเรา
ก็ครับ นานมาแล้วครับ นานมาแล้วครับ
นานมาแล้วนะฮะ
<laughs> ค่ะนะคะ
ครับ
ทุกวันนี้ยังเหมือนเดิมเลย
ครับ
เหมือนเดิมดูดีเหมือนเดิมสดใส
ครับ
ครับ
นะคะแต่ที่สำคัญเนาะเราเห็นถึงในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของสุขภาพว่า
ครับ ครับ
ใช่ครับ
สุขภาพเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเราจะดีขึ้นไหมพี่เอก
อือฮึ
แข็งแรงขึ้น
ดีขึ้นครับเพราะเราอยู่กับอาหารเสริมที่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดี
ใช่ใช่
นะครับ
ค่ะนะคะคือมันสุขภาพภายในมันส่งออกมาถึงภายนอกเลยนะ
ครับผม ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างแล้วก็เรื่องของผิวพรรณ
ครับ ครับ
ครับ
คือดีมากๆพี่อาร์ตี้
ครับผม
จริงๆเพราะว่าดูสดใสขึ้นนะ
นะคะค่ะ
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่ามาเริ่มต้นกันนะครับคืออยากจะทราบนะฮะว่าเนี่ยฮะ
ครับ
รวยนะด้วยการขายสินค้าแล้วก็การทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันเป็นยังไงครับผมพี่
ครับ คือต้องบอกว่า4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับจะมีเศรษฐีใหม่เศรษฐีรุ่นใหม่ๆนะครับอายุน้อยๆนะครับที่อายุ17
ใช่
18นะครับ 20 กว่าๆเนี่ยรวยจากธุรกิจออนไลน์นะครับ
ครับ
ค่ะ
จริง
เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะครับแล้วธุรกิจเหล่านี้เขาไม่จำเป็นต้อง ต้องลงทุนที่สูงนะครับไม่ต้องมีสถานที่ตั้ง
อือฮึ ครับ
อือฮึ
นะครับแต่ว่าหลายๆคนก็พยายามที่จะแล้วเราจะมารวยด้วยออนไลน์ยังไงไม่มีช่องทางไม่มีองค์ความรู้
เห็นเขา
ค่ะ
พวกนี้ครับ
รวยแล้วก็อยากรวยด้วย
ทำยังไงล่ะ
อือฮึ
แต่เราไม่รู้ว่าจะทำยังไง
นะครับ ใช่ใช่ครับเพราะวันนี้ใจดีช็อปคิดมาให้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
เอ้าเหรอฮะ
อืม
นะครับคุณไม่จำเป็นต้องเก่งเรื่องของการทำเว็บไซต์แล้วนะคุณไม่ต้อง
ครับ
ค่ะ
ออกแบบแบนเนอร์เป็นคุณไม่ต้องเป็นต้องสต็อกสินค้าแล้วคุณไม่ต้อง
ครับ อืม
อือฮึ
เป็นต้องมาแบกรับความเสี่ยงเหล่านี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราทำให้หมดเลย
ทำให้ทุกอย่างเลย
นะครับ ใช่ครับแล้วยังไม่พอครับเราลงทุนพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นหลักล้านที่จะมีเครื่องมือทางการตลาดให้คุณใช้แค่มือถือนะ
อือฮึ
อืม
ครับกดแชร์ไปในไลน์นะครับ
ครับ
ค่ะ
ไปใน Facebook
อือฮึ
ครับ
นะครับหรือแม้แต่มีระบบ auto marketing ที่
อือฮึ
คุณก็ ทำอะไรก็ได้ของคุณนะครับใช้ชีวิตประจำวันของเรา
ครับ
อืม
ปกตินะครับแต่ระบบมันทำงานทำสื่อโฆษณาให้เรา
ครับ อ
ค่ะ
นะครับฟรีๆ
ื ม
ส่วน
อืม
เราก็รอรับกำไรนะครับหรือว่ารอรับออเดอร์ผ่านมือถือของเรานี่แหละ
อ่าฮะ ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องจ่ายเงินไปก่อน
นะครับ ไม่ต้องสต็อก
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็เพียงแค่ใช้เทคโนโลยีใช้สมา
อือฮึ
ใช่ครับ
ร์ทโฟนใช้มือถือใช้
ครับ
แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กของคุณนี่แหละที่
แท็บเล็ต แค่นั้น
ใช่ครับ
มีอยู่เนี่ย
พอ
ใช่ครับ
ก็พอจะได้เข้าไปที่ไหนอยากให้ดูกันก่อน
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเว็บไซต์
นี่เลย
ใจ
ใจดีช็อปี
ใจด
ดีช็อปสะกดตาม
ช็อป
ครับผม
นี้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูหน้าเว็บไซต์จริงๆนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับแต่เว็บไซต์นี้เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ครับก็จะเป็นร้านค้าออนไลน์กึ่งสำเร็จรูปนะครับที่คุณแค่ลงทะเบียนนะครับกรอกลงทะเบียน
ครับ อือฮึ
4-5 บรรทัดง่ายๆเพียงไม่ถึง1นาทีนะครับคุณก็
ครับ
ค่ะ
จะมีร้านค้าของคุณเองแล้วนะครับหลังจากคุณมีร้านค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับข้างในระบบจัดการร้านค้านะครับก็จะมีเครื่องมือ
อ๋อ
อือฮึ
นะครับให้คุณทำงานไม่ว่าการตรวจสอบเรื่องของออเดอร์นะครับหรือว่าเราจะหาคนมาช่วยเราขายก็ได้นะครับ
อือฮึ
อืม
ถ้าเรามีเพื่อนมาช่วยขายเราก็ได้กำไรจากที่เพื่อนขายได้ด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งราคาสินค้าทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็นราคาขายส่ง
อืม ครับผม
อือฮะค่ะนะคะ
นะครับคุณจะได้กำไรจากราคาขายส่ง
อืม
ค่ะ
ด้วยนะครับ
อันนี้เป็นหน้าเว็บที่เมื่อคุณผู้ชมทางบ้านเปิดมาจะเจอแบบนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าอยากจะสมัค
ใช่ครับ
ลงทะเบียนใช่ไหม
รลงทะเบียนเนี่ยตรงนี้ติดต่อไงคะ
สมัครครับ ไปที่เมนูเปิดร้านค้าครับไปที่เมนู
เมนูเปิดร้าน
เมนู
เปิดร้าน
ค้าอ๋อ
เปิดร้านค้
ค้า
ก็คือเปิดร้านค้าผ่านเว็บไซต์
า
ใช่ครับ
ใจดีช็อปได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อไหนคะเปิดร้าน
เห็นไหมเปิดร้านค้า
ครับ
ค้า
นี่ไง
อ๋อ
คุณกรอกข้อมูลเข้ามาแค่นั้นเอง
ครับ
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ของใจดีช็อปนะครับติดต่อไป
อือฮึ
ครับ
นะครับแนะนำขั้นตอนว่าคุณจะสร้างร้านค้าแบบไหนนะครับแล้ว
อืม
อือฮึ
ใช้เครื่องมือใช้ระบบแบบไหนแล้วจะมีรายได้แบบ
แบบไหน
ก็เนี่ยก็กรอกรายละเอียดตามนี้เลย
ไหนนะครับ ใช่ครับ
ว่ามีชื่อมีนามสกุลอีเมล address อะไรก็ว่าไปมือถือโทรศัพท์
ใช่ครับ
ID ไลน์
อ่าไม่เยอะนะมีแค่ไม่กี่บรรทัดเองแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับ ไม่เยอะครับ 4-5 บรรทัดแค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็กดยืนยัน
ยืนยัน
ข้อมูลนี้ก็จะถูกส่งไปยังเจ้าหน้าที่ของเรา
อือฮะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็จะมีทีมงานติดต่อกลับมา
ครับ ใช่
อ่
ค่ะนะคะ
ครับถูกต้องครับ
า
เอาแล้วอย่างนี้พอเรากรอกไปแล้วเนี่ยเราต้องเสียอะไรไหมมันมีค่าสมัครหรือยังไงไหม
ครับ
ไม่มีเลยครับฟรีเลย
คะพี่เอก
ฟรีเหรอฮะ
ฟรีเลยครับ
อืม
ไม่ให้เสียตังค์ซะหน่อยเหรอฮะ
แต่ถ้าไม่ได้เสียตังค์ครับแล้วยังสามารถเราสมัครฟรีนะครับเรายังสามารถที่จะแชร์ไปในเฟซในไลน์นะครับให้
<laughs> ครับ อือฮึ
ค่ะ
เพื่อนๆถ้าเกิด มีคนซื้อสินค้าก็จะมีค่าแชร์อีก
อือฮึ
นะครับค่าแชร์ให้อีกอันนี้สำหรับคนที่มาเปิดร้านค้าฟรีนะครับ
อือฮึ
ครับ
อ๋อ
ส่วนคนที่อยากทำก้าวข้ามจากเป็นผู้บริโภคหรือสมัครฟรีก้าวข้ามมาเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับเรานะครับ
อือฮึ
อืมอืม
คุณก็จะได้ในราคาขายส่งนั่นก็จะคุณต้องสมัครเป็นสมาชิกละ
อือฮึ อ
นะครับซึ่งเงื่อนไขื
ม
อืม
ก็อยู่ที่ในหน้าเว็บครับ
ค่ะนะคะว่าถ้าหากว่าคุณจะเริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างที่พี่เอก
อ๋อครับ ครับ
ครับ
บอกนั่นแสดงว่าถ้าเผื่อว่าเราสมัครเป็นสมาชิกนะคะที่บอกว่ามีในเรื่องของการเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนู่นนี่นั่นเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
อือฮึ
เราก็จะมีเว็บไซต์ของเราเองถูกต้องไหม
ทุกคนมีเว็บไซต์หมดเลยครับก็จะ
อือฮึ
อ๋อ
มีเว็บไซต์ไม่ต้องไปเสียเวลาในการออกแบบแล้วนะครับแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องของการทำสื่อโฆษณาแล้ว
ครับ
อือฮึ
นะครับเพราะเครื่องมือทั้งหมดเราเตรียมไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
คือสมมุติมีตัวไหนออกมาอย่างบำรุงสายตาบำรุงผิวหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวกาแฟเนี่ยเรามี
ใช่ครับ ครับ ครับ ทีมกราฟิกของเราก็จะออกแบบแบนเนอร์
ตัว
อือฮึ
อ๋อ
create อะไรต่างๆให้นะ
แล้วก็ทำ marketing
ค่ะ
ครับทำคอนเทนต์ให้หมดเลยนะครับ
ทำการตลาดให้
เราก็แค่แบบว่าเหมือนกับเอาไปโพสต์เอาไปแชร์
กดแชร์ไปอย่างเดียวเลยนะครับกดแชร์ไปที่
อ่าฮะ ค่ะ
Facebook ของเรากดแชร์ไปที่
ครับ
LINE ของเรา
ครับผม
อือฮึค่ะ
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็อาจจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์
ครับ
ใช่ครับ
สักเล็กน้อยสำหรับผู้บริโภคแล้วก็ถ้าเผื่อว่ามีออเดอร์ปั๊บเราก็สั่งได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
หมายถึงว่าคนที่จะมาร่วมจอยกับเราด้วย
อืม
ครับ
คือใจดีช็อปเนี่ยนะฮะก็คือแชร์ทาง
ครับ
Facebook
ค่ะ
Facebook ครับ
แล้วก็ LINE
LINE
ทางไหนได้อีกฮะมี
ก็ในอนาคตก็จะมีช่องทางของ Instagram
อือฮึ
IG
ใช่ครับ
นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ขอ2ช่องทางก่อน
ใช่ครับ
นะครับผมยังไงเดี๋ยวดูกันนะฮะทีนี้ว่าสินค้าพี่ก็มีเยอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
นะครับทีนี้อยากจะถามว่าขายอะไรดีล่ะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจที่จะมา
เยอะ เยอะเลยครับ
เออ
ร่วมค้ากันเนี่ยครับ
ต้องบอกว่าสินค้าแต่ละตัวนะครับก็มีความต้องการของตลาดอยู่แล้วนะครับ
ครับ อ่า
ค่ะ
อย่างเช่นนะครับ
อย่างเช่นอะไรครับ
ตัวไหนคะ
โอเซล่านะครับซึ่งเป็นคอลลาเจน
ตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหม
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ครับเป็นคอล
นี่
ปึ๊บ
ลาเจน SOD
ดึงให้ดูค่ะ
นะครับซึ่งก็มีสารสกัดใหม่ๆนะครับอย่างเช่นเมลอนสายพันธุ์ฝรั่งเศสซึ่งมันมีงานวิจัยว่ามันชะลอไว้ได้จริง
อ๋อเหรอฮะ
อืม
นะครับใครที่ต้องการผิวสวยใสนะครับมีออร่านะครับให้ทาน
ค่ะ
ครับ
โอเซล่า
สาวๆชอบกินนะอะไร
ใช่ครับ
ใช
อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วดู packaging ก็สวยงามด้วยนะ
่
ครับ
คือเหมาะกับวัยไง ถ้าเผื่อว่าเป็นสาวๆหรือวัยรุ่นเนี่ยมันสีสันมันจะต้องแบบ
อืม ครับ
ใช่
ใช่
ดูน่ารักน่ารักดู
ครับ
เอาไป
สดใส
40 กล่อง
ชะลอวัย
ครับผม
นี่ของสาวๆแล้ว
เออ มีของชายหนุ่มไหมเอาฝากวางก่อน
ขอหนุ่มๆมีปึงปังปึงปังให้หน่อยไหมพี่
นมล่ะครับ นม สำหรับคนที่ต้องการบำรุงนะ
ครับ นี่ฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ฟื้นฟูนะครับในเรื่องของสุขภาพภายในของท่านชายนะครับ
ครับ
อ๋อ
ครับจูก้าครับ
นะฮะ
เป็น
ชื่อว่าอะไรนะคะ
จูก้าครับ
จูก้า
จูก้
เป็นนวัต
จูก้า
า
กรรมใหม่นะครับในเรื่องของอาหารเสริมบำรุงผู้ชายนะครับอมแล้วก็ละลายในปากเลย
ครับ อมต้องอมใต้ลิ้นไหมไม่ต้อง
ใช่ครับดี
ใต้ลิ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ได้ใช่ไหม
อมใต้ลิ้นจะดี
ใช่ครับ
จูก้าพูดสิ
จูก้า
อ่า
อืม
พูดชัดๆนะ
จูก้า ชอบมาก
<laughs> เฮ้ยโอเคโอเค
ครับ
ฮะข้างในมีกี่อันน่ะ
เออนะ
ก็มีสีซองครับมีสีซองครับ
มีสี่ซองนะฮะ
หนึ่งซองเข้มข้นเทียบเท่าแคปซูลเนี่ยถึง6
ครับ
โอ้
แคปซูล
โอ
ผมต้องไปซื้อ้ในออนไลน์ใช่ไหม
ใช่นี่ไง
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปค้นหาดู
ใจดีช็อป
ใจดีช็อปครับ
จูก้า
นะคะค่ะจูก้าจูก้า
จูก้าจูก้า
ครับ
แล้วเห็นบอกมีเรื่องของสายตาด้วยนะ
จำง่าย
สายตาด้วยครับ
<laughs> ครับ
นี
เพราะเดี๋ยวนี้เราใช้มือถือกันเยอะใช่ไหมครับใช้
่
ใช่ครับ
ค่ะ
คอมพิวเตอร์กันเยอะนะครับเรื่องของดวงตาเราก็สำคัญมากนะ
ค่ะ
อือฮึ
ครับเพราะฉะนั้นตัวตลาดเกี่ยวกับสุขภาพดวงตานะครับก็เป็นตลาดที่ใหญ่นะครับ
อือหือ
ปีหนึ่งก็ เฉียดหมื่นล้าน
อ
อือฮึ
นะครับเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ
ืม อันนี้คือบำรุงสายตานะคะ
ใช่ครับ
ส่วนเรือนร่างรูปร่างมีไหม
อือฮึ
รู
คะพี่คะ
ปร่างนะครับก็ต้องเป็นไอแมงโก้ครับ
ไอแมงโก้
สำหรับคนที่ต้องการ ดูแลในเรื่องของ รูปร่าง
ให้แบบว่าสมส่วน
นะครับ
อือฮึ
ควบคุม
นะคะ
น้ำหนักนะครับ
ใช่ นะแล้วทางด้านนู้นนี่มี
แน่
ทางด้านโน้น
เป็นในเรื่องของแบบเครื่องสำอางด้วยใช่ไหมบำรุงผิว
มีอะไรครับ เอาไหนฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็น
ก็มีเนาะ
อันนี้
ในเรื่องของการชะลอวัยนะครับ
ครับผม
ชะลอวัยโอเซมินะครับ
ค่
โอเซมิเหมือน
เหมาะ
ะ
กัน
สำหรับทั้งกลุ่มวัยรุ่นปัญหาของวัยรุ่นก็จะเรื่องสิวนะครับ
อือฮึ อ
ครับ
ต้องการ
ืม
ผิวขาวที่มีผิวใสมีออร่าทานโอเซมินะครับ
ค่ะ
อันนี้สบู
นี่เป็นสบู่ครับ
่
อ๋อสบู่ก็มี
สบู่แอปเปิลนะครับ
แอปเปิลนี่มีของได้แกะได้ไหมฮะ
ค่ะ
แค่ได้ครับแต่
ได้ไหมคะ
อยากดูอยากดู
ก็ได้ครับ
กลิ่นหอมเลย
ต้องบอกว่าสบู่ก็เป็นตลาดที่ใหญ่ใช่ไหมครับเราทุกบ้านเราใช้สบู่กัน
ใช้สบู่ครับผมแล้วก็หมด
ค่ะ
ใช่ครับ
ไวมากที่บ้านเนี่ย
หมดไวมากครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวหน่อยเราก็จะมีสบู่ที่ทำแบรนด์ร่วมกับดาราดังนะครับเป็นพระเอกช่อง 7ที่
อื ม
ออกมา
ออกมาให้
ครับ
เพื่อนๆตัวแทนของเราเนี่ยนะครับ
โอ้โห
นี่ไง
สามารถไปทำตลาด
ต้องติดตามในเว็บไซต์เขาเลยนะ
มีดาราดังอีกหลายท่านนะครับที่จะมาร่วมจอยทำธุรกิจกับเรา
ครับ
ค่ะ
นะครับ
นะอยากจอยกับพิธีกรดังไหมครับผม
<laughs> เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
เดี๋ยวหนูคิดกันนะหนูจะทำผลิตภัณฑ์อะไรดีอุ้ยเราหรือเปล่า
เนี่ยคุณผู้ชมดู ไม่ต้องถามก่อนว่าเราดังหรือเปล่า
ดังหรือเปล่า
<laughs> เนี่ย
ครับดังครับ
หอมมากหอมมากน่าใช้
ดังมากครับ
อืม
จริงๆนะฮะเฮ้ยดูดี
ครับ
ค่ะอือหือ
อ่ะแพคเกจจิ้งก็ดูดีหมดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ขายดีมากครับ
ครับกาแฟก็มี
กาแฟก็มี
กาแฟก็มีนะครับก็เป็น
กาแฟมันช่วยอะไรครับเนี่ย
ค่ะ
กาแฟในเรื่องของการบำรุงสุขภาพ
อือฮึ
นะครับกาแฟบำรุงสุขภาพด้วยมีสารสกัดที่ดังๆหลายตัวนะครับอย่าง
อ๋อค่ะ
ครับ
เช่นภูข้าวหรือว่าเห็ดหลินจือนะ
ค่ะ
อือฮึ
อือหือ
ครับเกากี้พวกโสมพวกนี้นะครับ
นี่เป็นเพียงแค่
ค่ะ
รสชาติอร่อยมาก
บางส่วนเท่านั้นคุณผู้ชมยังมี
อือฮึ
ครับ
สินค้าของเขานะภายใต้การดูแลของเขาเนี่ยเยอะแยะมากมายตอบสนองทุก
เยอะมาก
การใช้ชีวิตอ่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่ติ
ของทุกเพศทุกวัยได้เลย
ค่ะนะคะ
ครับ
นะครับ
อยากจะสอบถามพี่เอกสักนิดนึงถ้าหากว่ามาร่วมทำธุรกิจด้วยกัน
ครับ
อืม
ครับ
มาจอยด้วยกันแล้วเนี่ยนะกับทางเว็บไซต์เนี่ยใจดีช็อปของเราเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
คือกำไรเปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้เนี่ยมันอยู่สักประมาณเท่าไหร่ยังไง
ต้องบอกว่าเยอะมากครับในแง่ของผู้บริโภคก่อนละกัน
ครับ
อือฮึ
ผู้บริโภคเมื่อคุณสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยครับก็จะได้ส่วนลดนะครับ
ครับ
ส่วนลดซื้อในราคาส่งเลย
อือฮึ
นะครับซึ่งราคาจะถูกมากนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ส่วนผู้ที่เข้ามาทำธุรกิจกับเราเนี่ยนะครับเป็นสมาชิกธุรกิจนะครับนอกจากคุณจะได้กำไรในราคาขายส่งแล้วนะครับซึ่งราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปเพราะว่า
ครับ
เรา ผลิตจากโรงงานที่ในวอลลุ่มสูงๆนะครับใช้ต้นทุนที่
ใช่ใช่ คือพูดง่ายว่าเราผลิตเองเรามีต้นทุนมาที่ก็ไม่
อืม
ใช่ครับเรา
สูงมากอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ได้กำไรเยอะนะครับ
ไม่ได้กำไรเยอะ
ค่ะ
แล้วก็
แต่อยากให้คุณอะได้ไปกำไรเยอะๆ
ถูกใช่
อือฮึ
อืม
ครับแล้วก็บริหารเรื่องของการจัดส่งให้
ค่ะ
ครับ
นะครับนอกจากนั้นข้อดีของใจดีช็อปก็คือวันนี้เราขายนะครับแต่เราชวนเพื่อนมาขายนะครับชวนเพื่อนมาขายแล้วเพื่อนมีการชวนกันต่อๆกันไปเราก็จะมีกำไร
ครับ
จากช่องทางที่เพื่อนเราช่วยขายด้วย
เป็นทอดๆมา ระบบมันรู้ใช่ไหมว่าเราชวนใครมาบ้างใช่ไหมฮะ
โอ้รู้เลยครับรู้เลยค่รับนะครับ
นี นะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงฮะคือใครซื้อใครขายที่อื่น
มีเครื่องมือทางการตลาดเต็มไปหมดเลย
แล้วมาผ่านเราท่เราชักชวนเราก็ได้สตังค์เหมือนกัน
ใช่คีรับ ได้สตางค์ด้วยครับ
อือหือ
สุดยอดมากพี่
วันนี้เราขายกำไรเป็นส่วนของเราแต่เพื่อนเราขายเราก็ได้กำไรจากที่เพื่อนขายด้วยส่วน
น่าเสียดาย
โอ้โ
ต่างนะครับ
นะวันนี้เวลาน้อยนะครับผมเอาว่าใครสนใจตอนนี้จะต้องทำ
ห ค่ะ
ครับ
ยังไงครับ
เข้าไปที่เว็บใจดีช็อปนะครับ
ครับ
search จาก Google ก็ได้หรือเข้าที่เว็บไซต์ใจดีช็อปนะครับแล้วก็กรอกลงทะเบียนเข้ามานะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
จะมี เจ้าหน้าที่นะครับหรือสมาชิกของใจดีช็อปเนี่ยนะครับติดต่อไปหาเรา
อือหือ
นี่แค่นี้เอง
นะครับใช่
ค่ะนะคะ
แค่นี้เอง
มี SMS แจ้งไปที่มือถือด้วยครับพอสมัครลงทะเบียนเข้ามา
โอ้โหนะไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะและอยากจะบอกว่าช่องทางออนไลน์นะปัจจุบัน
โอ้โห เป็นระบบเนาะ
ครับ
นี้นะคะพอเทคโนโลยีมันมาแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
เราก็อย่ารอช้านะ
ใช่ฮะ
เราต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์เพื่อหารายได้ให้กับเราด้วย
ครับ ใช่ครับ
www.jaidishop.com คำถาม
jaidishop.com
.com
สุดท้ายพี่กินอะไรทำไมพี่หน้าใสอะ
ครับ
ผมอยากกินด้วยโอ
โอเซล่าครับ
โอเซล่า
เซล่า โอเซล่าควรกินนะฮะไปสั่งซื้อเขาแล้วเป็นตัวแทนด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากพี่เอกที่มาคุยกันแล้วก็ชี้ช่องรวยนะครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมเดี๋ยวจบรายการวันนี้น้องโน้ตจะเข้าไปใจดีช็อป
ฮะ นี่แหละ
จะไปช้อปปิ้งเพราะว่าได้ราคาส่งด้วย
ครับ <laughs>
นะคะค่ะเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ
ครับ